สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า มื้อนี้พาพี่น้องมา เมื่อวานนี้ไปตลาดค่ะพี่น้องจ๋า นี่ได้สิ่งนี้มา มะยงชิดนะจ๊ะพ่อพี่น้อง บ้านพ่อพี่น้องโลละจักบาท น้องอิ๋วได้มาโลละ 50 บาทพ่อพี่น้องจ๋า เมื่อวานนี้ไปตลาดแล้วก็พากันไปแบบว่าเกือบแลงแล้วนะจ๊ะพ่อพี่น้องจ๋า แบบว่าเพิ่นตลาดเริ่มวายแล้วจ้ะ <laughs> ก็เลยเพิ่นเก็บตลาดเพิ่นก็เลยขายโลให้โลละ 50 บาท ลูกเบ้อเร่อเลยนี่จ้ะ น้องอิ๋วก็จัดมา 2 โล นี่ โลละ 50 บาท ลูกใหญ่มาก มื้อนี้ก็เลยสิพาพี่น้องมาปอกแล้วก็มาเว้านำกันพร้อมมาจ้ะพี่น้อง เมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิป 1 วัน บ่ได้ลงคลิป 1 วันพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นว่าบ่ได้ไปไสเด้ ไปเนาะจ้ะพี่น้อง เมื่อวานนี้ว่าสิพาพี่น้องไปหาเลาะเก็บผักพ่อแม่พี่น้องจ๋า โอ้ย สิมาเล่าประสบการณ์เกือบเอาชีวิตบ่รอดเมื่อวานนี้พ่อแม่พี่น้องจ๋า โอ้ย เว้าแล้วก็ยังขนลุกอยู่เลย แล้วก็เมื่อวานนี้ก็บ่ได้ลงคลิปเบิดมื้อเลยพ่อพี่น้องจ๋า นึกแล้วก็ยังขนลุกอยู่เลยพ่อพี่น้อง ว่าพากันไปหาเก็บเห็ดเมื่อวานนี้ เห็ดก็เริ่มวายแล้วนะจ๊ะ เห็ดตะไคร้ก็เริ่มวายแล้ว ไปได้มาสี่ห้าดอกก็เลยพากันเลยกันไปเก็บผัก ว่าสิไปเก็บผักบุ้งไม้เก่าไม้เดิมเฮานั่นแหละจ้ะ ผักบุ้งผักก้านจองอะจ้ะพ่อพี่น้อง เมื่อวานนี้ ไปฮอดแล้ว โอ้ย พ่อพี่น้อง ไปเจองูตัวใหญ่มาก ทางลงเลยพ่อพี่น้องจ๋า ตัวใหญ่มากแบบดำปึ๊กซึกเลย <laughs> ตัวใหญ่มากเนาะจ้ะ เป็นงูจงอางเลยพ่อพี่น้องจ๋า เมื่อวานนี้ ยังเว้าไปก็ยังขนลุกไปอยู่เลยเด้อจ้ะพ่อพี่น้อง ก็สิบอกไปเนาะพ่อพี่น้องจ๋า งูจงอาง ไปป่าเห็ดป่าหยัง พ่อพี่น้องเตือนน้องอิ๋วระวังงูเด้อ ระวังงูเด้อ นี่น้องอิ๋วก็บ่ค่อยได้เจอเด้อจ้ะพี่น้องในป่าเห็ดนะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วป่าเห็ดเฮามันก็บ่ค่อยได้ฮกขนาดนั้นนะจ๊ะ เฮาก็สิเจอง่ายอยู่ แต่ว่าเฮาก็ระวังได้ แต่ว่านี่ป่าผักบุ้งที่ว่าน้องอิ๋วไปพาพี่น้องไปเก็บประจำ พ่อพี่น้องก็เห็นเนาะ มันสิเป็นป่าเป็นดงเลย แทบสิแนมตีนบ่เห็นเลยนะจ๊ะพี่น้อง แต่ก็โอ้ย สาธุ เมื่อวานนี้พ่อพี่น้องโชคดีอย่างหนึ่งคือ ลงไปปุ๊บเจอเลย ดีอย่างหนึ่งคือน้องอิ๋วบ่ได้เข้าไปในป่านั้น เพราะว่าถ้าน้องอิ๋วเข้าไปในป่านั้นค่ะ น้องอิ๋วสิบ่เห็นตัวงูเลยพ่อพี่น้องจ๋า และโชคดีมาก พอน้องอิ๋วลงไปปุ๊บมันเจอเลย เจอเพิ่นอยู่ทางลงเลย ตัวใหญ่มาก อิ๋วน่าจะประมาณ 4 ถึง 5 เมตรได้นะจ๊ะพี่น้อง เป็นงูจงอาง เป็นงูจงอางแบบตัวสีดำๆ น้องอิ๋วเห็นแต่หญ้าติงยุกยิกยุกยิก น้องอิ๋วลงไปก่อนพี่ฟิล์มนะจ๊ะ เห็นแต่หญ้าเพิ่นติงยุกยิกยุกยิก ก็เลยว่า เฮ้ย โตอีหยังซั่นดอก แนมเบิ่งอีหลีแล้ว ป๊าด งูจงอางเพิ่นกำลังแบบ เพิ่นกำลังเหมือนแบบว่าหาทางไปอะค่ะพี่น้อง กำลังตัวหาม้วนอยู่ แต่ว่าหัวหากำลังเลื่อยไป แต่ตัวน่ะมันยาวเกิน มันก็เลยม้วนอยู่ในกอหญ้ากอนั่นนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อะไร ตัวใหญ่มาก อิ๋วบอกเลยตัวขนาดแบบเนี่ย ใหญ่ ใหญ่กว่ากกแขนน้องอิ๋วอีก คือไซส์ใหญ่สุดเลยของจงอางเลยอะพี่น้องจ๋า ก้าว แล้วเป็นหยังคือว่าจั่งเกือบเอาชีวิตบ่รอด คือน้องอิ๋วไปเจอก่อนพี่ฟิล์มแล้วน้องอิ๋วก้าวขาบ่ออก พ่อพี่น้องจ๋า พอเจอตัวแล้วน้องอิ๋วก้าวขาบ่ออก มันใหญ่เกิน ก้าวขาบ่ออก แต่ว่างูยังบ่เห็นน้องอิ๋วปานใดแต่เพิ่นคงสิสัมผัสได้แล้วแหละเพิ่นก็เลยนิ่งนะจ๊ะ นั่นแหละน้องอิ๋วก็เลยแบบพอตั้งสติได้แบบนี้ก็เลยบอกพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มวิ่งงูว่ะพากันวิ่งพอพี่น้องจ๋า วันนี้ก็สิบ่ไปแล้วแหละจ้ะหมายนั้นนะน้องอิ๋วกลัวย่านเลยจ้ะพี่น้องคงสิอีกนานพุ่นละจ้ะจังสิไปให้ลืมพุ่นละจ้ะหรือว่าจังไดบ่รู้น้องอิ๋วบ่ไปแล้วพ่อพี่น้องหรือไปก็อาจสิไปลงทางอื่นที่มันแปลนกว่านี้แล้วก็ระวังกว่านี้นะจ๊ะพี่น้องโอ๊ยน้องอิ๋วละขนลุกน้องอิ๋วไปแต่ละทีน้องอิ๋วก็ไปนั่งไปไอ้นั่นเก็บผักของน้องอิ๋วเนาะพ่อพี่น้องบัดเห็นเมื่อวานนี้แบบ ตัวใหญ่มากแล้วเห็นชัดมากเลยว่ามันเป็นจงอางอ่ะพ่อพี่น้องจ๋า แต่โชคดีมากที่เพื่อนแบบบ่ชูคอขึ้นมาหรืออะไรน้องอิ๋ววิ่งก่อนพอเพื่อนตกใจเพื่อนก็เลื่อยหนีไปเลยแล้วก็เลื่อยเข้าไปในป่าผักบุ้งนั่นแหละจ้ะอิ๋วก็บ่รู้ว่าไปอยู่ตรงใด โอ้ย ว่ามาแล้วก็กลัวย่าน จ้ะ
บางคนพ้อก็เป็นไข้เลยก็มี พ้อแบบนั้นเนาะอยู่เนาะ
ถ้าเกิดว่าเจอจังๆแล้วแบบเพื่อนชูหัวอะไรแบบนี้อาจจะเป็นไข่แตกเลยก็มีแต่ว่าเราไม่ได้เจอจังๆขนาดนั้นเพิ่นตกใจเฮาเพิ่นก็นิ่งน้องอิ๋วก็เห็นลำตัวเพิ่นแบบรู้เลยว่าใหญ่มากแล้วก็รู้เลยว่าเป็นงูอีหยังจังซี่แต่ว่าถ้าเพิ่นบ่ได้แผ่แม่เบี้ยชูคอขึ้นมาคือ
แม่น
น้องอิ๋วก็บ่รอแล้วจ้ะพี่น้องน้องอิ๋วก็บ่รอให้เพิ่นชูคอน้องอิ๋วก็วิ่งก่อนแล้วบ่สนใจแล้วอิหยังก็บ่เอาแล้วเมื่อวานนี้ก็คือพากันลืมกับลืมเลยทุกอย่างหมดสิ้นบ่มีฮอดความคิดคอนเทนต์ต่อพี่น้องจ๋ามันยังตึงอยู่ในใจคือมันน้องอิ๋วก็บ่เคยพบเคยเจอมันใหญ่มากแต่ตัวสีดำนะจ๊ะ น้องอิ๋วสิบ่เอาเม็ดออกจ้ะพี่น้องบางคนเพิ่นเอาเม็ดออกก็โอเคก็ได้กินง่ายดีนะจ๊ะแต่น้องอิ๋วเป็นคนมักกินเม็ด เวลาเรากินนี่เราเวลาเราได้แบบอมเม็ดจังสิมันฟินกว่า <laughs> แต่ว่าขอปอกเปลือกด้วยจ้ะ มันน้องอิ๋วว่ากินปอกเปลือกมันกินอร่อยดี เนื้อเยอะมากเลยนะจ๊ะพี่น้องเนื้อเยอะมากแล้วก็แบบ ไอ้นี่มากเลยเม็ดน้อยนี่ค่ะน้องอิ๋วโชคดีมากเลยไปได้โลละ50 บาทเพิ่นโละนะจ๊ะ ฟ้าวซื้ออัน2 โลบัดนี้ย่างไปเข้าไปในตลาดอีกนิดนึงกับอยู่เห็นเพิ่นขายโลละ100โลละ80แสดงว่าน้องอิ๋วโชคดีที่ไปได้โลละ50มายงชิดเพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นเจ้าของสวนมาเอง ก็เลยราคาถูกจ้ะ ปอกไว้ในกระปุกพอพี่น้องใส่ตู้เย็นไว้เวลาฮ้อนๆเมื่อยๆก็พอได้กินจริงๆน้องอิ๋วมักเอาผลไม้มาปอกไว้ในตู้เย็นนะจ๊ะมีใส่กระปุกไว้ สีสุกส่วนมากที่ชอบกินก็ตามฤดูกาลนะจ๊ะชมพู่อะไรแบบนี้พวกชมพู่พวกแอปเปิ้ลสิ แต่ช่วงนี้ก็เป็นฤดูของมะยงชิดนะจ๊ะ ก็เอามาปอกตามเทรน แต่บ่แม่นตามเทรนด์ดอกนะจ๊ะพี่น้องแต่ว่าชอบกินอิ๋วว่ามันแซ่บดี เมื่อวานนี้ปอกให้พี่ฟิล์มกิน ประมาณเกือบ10กว่าลูกพากันนั่งกินกับพี่ฟิล์มสองคนจ้ะ เบิด นี่อย่าให้ได้แช่ตู้เย็นนะจ๊ะแซ่บแฮง คลิปนี้ก็บ่มีอีหยังหลายมานั่งคุยกับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวจะว่าน้องอิ๋วหายไปไสมื้อนี้ก็บ่ได้พาพี่น้องไปไสแล้วจ้ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องอยู่บ้าน สวยจักหน่อยจังพาพี่น้องกินตำบักหุ่งเนาะมื้อนี้เดี๋ยวตอนเช้านี้เฮามาปอกผลไม้คุยกันก่อน โอ้ยพี่น้องจ๋า แต่น้องอิ๋วหาสาธุเลยโชคดีอย่างหนึ่งเฮาเจองูก็จริงแต่โชคดีของน้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มเลยคือบ่พากันเข้าไปในป่านั้นเนาะจ้ะ โชคดีที่เพื่อนเห็นโตเพื่อนก่อนทางลงเพราะถ้าน้องอิ๋วเข้าไปในป่านั้นปุ๊บน้องอิ๋วก็สิบ่เห็นเลยงูตัวนั้นเพราะมันรกมากมันเป็นป่าผักบุ้ง น้องอิ๋วก็พากับพี่ฟิล์มก็สิมักย่างถอดเกิบลงไปโอ้ยว่าแล้วก็ขนลุกโอ้ยสาธุเด้อ สิบ่เอ็ดจังซี่อีกแล้วจ้ะพี่น้อง สิระวังกว่านี้นะจ๊ะแต่เมื่อวานนี้ถือว่าโชคดีที่สุดเลย ที่ว่าเจอเพิ่นทางลงเลยเพราะว่าทางลงเพิ่นสิ บ่มีหญ้านะจ๊ะทางลงเพิ่นสิแปลนๆนี่ แต่ก็มีหญ้าน้อยนึงเพิ่นสิพอได้มองเห็นงูนะจ๊ะพี่น้องแต่ถ้าน้องอิ๋วลงไปในเก็บผักบุ้งนั้นปุ๊บเลยก็สิบ่เห็นเลยสิบ่เห็นหยังเลย โชคดีกันมากๆเลยค่ะพี่น้อง อันนี้คือ2โลด้วยจ้ะพี่น้องเมื่อวานนี้เอามากินเลยนะจ๊ะประมาณ10กว่าลูก เหลือสำนี้2โล ฉ่ำมากนี่ บอกใส่ตู้เย็นไว้ บางคนเอามาคว้านเม็ดนะจ๊ะพี่น้อง เอามาคว้านเม็ดแล้วก็ อันนี้ กินกับสิฟินมากแบบนั้นนะแต่สำหรับน้องอิ๋วอิ๋วชอบกินแบบ แห่นเม็ด อิ๋วว่าฟิน <laughs> แล้วแต่คนชอบ แต่หวานมากฉ่ำมากเลย นี่ราคายังแพงอยู่นะ ถ้าเกิดว่าราคาถูกลงกว่านี้น้องอิ๋วก็สิเอามาปอกไว้เยอะๆยังโลละ100อยู่เลยจ้ะ แต่เมื่อวานนี้โชคดีเฉยๆ ฉ่ำมาก เดี๋ยวเที่ยงจักหน่อยพาพี่น้องตำส้ม คลิปนี้มันเล่า วินาทีเสี่ยงชีวิตแล้วจ้ะเนี่ยเข้าป่าไปนั่นมานี่ภาคใต้มันแบบนี้แหละจ้ะพี่น้องมันต้องอยู่กับระวังสุดๆเลยจ้ะ ต้องระวังป่าเห็ดนะก็มีเพิ่นก็เจอกันบ่อยอยู่แต่ว่าน้องอิ๋วก็ระวัง ระวังที่สุด เพราะว่าภาคใต้นี่ก็ชุกชุมอยู่เหมือนกันพ่อพี่น้องน้องอิ๋วก็เจอมาเยอะเหมือนกันประสบการณ์นี้มันเที่ยวไปหาเห็ดปวกแบบนี้เมื่อนั้นไป อันแต่ว่าโชคดีที่ไปเจองูเหลือมนะจ๊ะงูเหลือมเป็นงูบ่มีพิษเนาะแล้วก็เพิ่นสิเป็นงูที่ช้าเนาะจ๊ะบ่คือพวกจงอางงูเห่าอะไรพวกนี้โชคดีที่ไปเจองูเหลือมตอนนั้นก็ได้จ้ะ <laughs> ไปเจองูเหลือม <laughs> ไปแน่ <laughs> คือพากันไปส่องเห็ดกลางคืนนี่แหละจ้ะพี่น้องช่วงตี 4ตี 5มันก็ยังมืดอยู่นะจ๊ะอยู่ก็ไปย่างเห็นหนูบัดนี้เห็นหนูมันแล่นนี่ก็บ่ได้นี่ก็ไปส่องเบิ่งนะจ๊ะเฮ้อบัดนี้เห็นหางงูเหลือมก็คือแบบ อึ้งแล้วอะตกใจน้องอยู่กับแบบ เอ้าหางอยู่นั่นแล้วก็แนมมาเรื่อยๆเพราะสิอยู่เป็นยาวๆนะจ๊ะอยู่ก็แนมมาเรื่อยๆหางอยู่นั่นตัวอยู่นี่แล้วหัวอยู่ใดสรุปหัวมันอยู่ระหว่างขาน้องอิ๋วเลย <laughs> เบิ่งน้องอิ๋วความที่บ่เบิ่งค่ะจ้ะพี่น้องแต่โชคดีที่เป็นงูเหลือมอย่างวะฮ้องกรี๊ดเลย ตอนนั้นแม่ติ๊กก็อยู่นะว่าน้องอิ๋วเป็นหยังเป็นหยังวะติที่ใดได้เจองูเหลือม หางอยู่นั่นตัวอยู่นั่นเอ้าแล้วหัวมันอยู่ใส่แนมมาอ้าวพี่น้องจ๋าอยู่ระหว่างขา อีกนิดนึงก็คือเหยียบเพิ่นแล้วอะ คิดเบิ้ง ขนลุกเลยเว้ามาก็เจอบ่อยนะจ๊ะพี่น้องแต่ว่านั่นแหละน้องอิ๋วก็ ระวังเอา ภาคใต้เป็นอะไรที่งูเยอะชุกชุมอยู่แล้วนะจ๊ะ ขอร้องแหละเอา พ่อพี่น้องเห็นอีหยังอยู่บ่ อยากออกกล้องบ่รู้จังได มีคนถามหาจีจี้อยู่นะจ๊ะพี่น้องอยากเห็นจีจี้จีจี้ก็ยังอยู่นะจ้าแต่ว่าอาจสิบ่ค่อยได้ออกคลิปเนาะช่วงนี้เพราะอยู่พาไปเก็บเห็ด ก็บ่ค่อยได้ถ่ายอยู่บ้านก็สิบ่ค่อยได้จีจี้ก็สิบ่ค่อยได้ออกคลิปเอาจีจี้จีจี้ไปแล้ว หางกระบัง มื้อนี้ว่าสิพาพอมีเวลาก็สิ เฮ็ดอันเริ่มไวแล้วจ้ะพี่น้องอยู่กันพอได้มีเวลาทำงานบ้านแล้วก็ว่าสิพาจีจี้ไปฉีดยาพร้อมตกมาปีนี้เพิ่นก็อายุเยอะแล้วนะจ๊ะสำหรับน้องอิ๋วเนาะ4 ขวบ 4 ขวบแล้วน้องอิ๋วพาไปฉีดยาบำรุง ให้เพิ่นแข็งแรงแต่ว่าจริงๆจีจี้แข็งแรงมากเลยนะจ๊ะบ่เป็นบ่ป่วยบ่หยังเลยน้องอิ๋วก็ พาเดินทางบ่อยๆเวลากลับบ้านจังซี่อิ๋วก็พาไปนำตลอด เพิ่นก็บ่เมารถบ่อิหยังเลยจ้ะนอนสบาย บ่กวนบ่อ้วกบ่อึในรถเลยถ้าเพิ่นจะอึจังซี่เวลาเฮาพา เพิ่นพาจอดจังซี่เพิ่นก็สิฟ้าวอึฟ้าวอิหยังให้เรียบร้อยเลยจ้ะบัดขึ้นรถเพิ่นก็นอน บ่มีการเมารถบ่มีการ ทำอะไรเลยบ่อึบ่ฉี่ใส่รถเลยนะจ๊ะสัตว์แบบรู้เรื่องมากเป็นหมาที่รู้เรื่องมากๆตกมาปีนี้ก็4 ปีแล้ว ว่าสิพาไปฉีดยา แล้วก็เพิ่นมีเห็บหมัดนิดนึงเนาะจ้ะพี่น้องเวลาไปพาไปนั่นมานี่แล้วก็ไปติดมาจากหมาตัวอื่นแบบนี้ อิ๋วก็สิพาไปฉีดยาเห็บหมัดกันไว้บ่ให้มันขึ้นตัวสงสาร เวลาเห็บหมัดขึ้นเนี่ยคันนอนบ่ได้หรอกจ้ะ อิ๋วเลี้ยงเหมือนลูกเลย <laughs> แม่นอีหลีบ่พี่น้องที่เพิ่นว่าถ้าเฮาเลี้ยงหมาแพงหมาจั่งซี้เฮาสิมีลูกยาก มันแม่นอีหลีบ่ที่เพิ่นว่า ถ้าเฮาแบบว่าเพิ่นว่าหมามันสิบ่ให้มีมันอิจฉาว่าซั่น มันคือสิฮู้นะจ๊ะ <laughs> มันคือสิฮู้เรื่องปานนั้น แต่ก็บ่รู้เนาะคำโบราณเพิ่นว่าดอกได้ยินเพิ่นว่ามาถ้าอันเฮือนใดเลี้ยงหมาแล้วแพงนี่สิมีลูกยากว่าซั่น บ่รู้ว่าแม่นความเพิ่นอยู่บ่นะจ๊ะ มีดต้องคมเด้อค่ะพี่น้องถ้ามีดบ่คมนี่เอาเนื้อเพิ่นออกหมด มีดต้องคม เอาออกนิดๆเหลือเปลือกไว้บ้างก็บ่เป็นหยังนะจ๊ะ แล้วก็นี่ก็สิรอรับน้องอันดา น้องอันดาจะมาหา เมื่อคืนนี่โทรมาบอกโอ้ยอยากไปตั้งแต่มื้อนี้แล้วนี่ <laughs> แต่ว่ารอรอบรถจากกับสิมารถตู้คือเก่า รถตู้ที่น้องอิ๋วมาประจำเพิ่นก็สิมาส่งถึงบ้านเลย ต้องรอรอบรถกับเพิ่น ว่าเพิ่นสิพามามื้อใดนะจ๊ะ สดมากเลย แล้วเนื้อเยอะมากจริงๆเลยจ้ะพี่น้องแบบ เนื้อเยอะมากๆ เม็ดน้อยๆนึงบางทีเม็ดลีบด้วยซ้ำไปบางลูกนะจ๊ะ เพิ่นปลูกจังได๋คือนั่นแท้ หวานเจี๊ยบ นี่จ้ะ จักสีน้องอิ๋วกับจักสีอันนั้นหยังแต่ว่าก็ พอได้มาพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องเนาะ สิว่าหายไปไสเนาะ ดีแล้วบ่เป็นไข้ซั่นน่ะพ่อพี่น้องน้องอิ๋วก็ยังบ่เจอจังๆน้องอิ๋วเจอแค่ลำตัวเพิ่นแบบแล้วก็ยืนเบิ่งจักหน่อยหั้นแหละแล้วก็พอจะรู้ว่ามันคืองูหยังอิ๋วก็วิ่งเลยน้องอิ๋วก็บ่รอให้มัน บ่รอให้เพิ่นแบบชูคอหรืออะไรเลยอ่ะเรามากินสักลูกนึงก่อนที่สิลาพ่อพี่น้องจะปอกตั้งนานแล้ว เดี๋ยวเลือกลูกฉ่ำๆก่อนนะ นี่จ้ะ ฉ่ำมากโอ๊ย นิ้วเหลืองเลยกินก่อนเด้อ โคตรหวาน <coughs> <coughs> อันน่ะ <coughs> กินบ่แบ่งหมู่แบ่งคู่ <coughs> ฉ่ำมาก หวานมาก จริงๆน้องอิ๋วก็เพิ่งเอาออกจากตู้เย็นด้วยจ้ะพี่น้อง มันก็อยู่ในตู้เย็น แต่ว่าแค่ยังบ่ปอก เวลากินข้าวอิ่ม กินผลไม้ตามเนี่ยอร่อยมาก อิ๋วมักกินเม็ด <laughs> ฟิน แต่ละลูก ก็คือเพิ่นก็เอามากองกองน้องอิ๋วก็เลือกเอา ฉ่ำ ลูกใหญ่มาก อ่ะ น้องอิ๋วก็สิปอกให้แล้วก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ค่ะ แต่ว่าก็สิพากันปอกให้แล้วเรื่อยๆ เอ้ย ปอกเรื่อยๆให้แล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า บ่ได้เอ็ดหยังมื้อนี้ พอได้มาพบเจอพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องคิดฮอดน้องอิ๋ว เริ่มเข้าหน้าร้อนแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง น้องอิ๋วก็ถ้ามันร้อนมากๆน้องอิ๋วก็บ่อยากออกไปไสเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเป็นช่วงเก็บเห็ดหาหน่อไม้จั่งซี้น้องอิ๋วก็สิไปแต่เช้าๆนะจ๊ะ ไปแต่เช้าแล้วพอสายๆมาน้องอิ๋วก็กลับบ้านแล้ว เพราะว่าหน้าร้อนมันร้อนมาก หายใจบ่ออก น้องอิ๋วบ่สู้อากาศร้อน มันร้อนเกินจ้ะ ประเทศไทยเฮานะจ๊ะพี่น้อง ตกมาหลายปีมานี่ คือมันคือร้อนขึ้นทุกปีทุกปีซั่นดอก มันร้อนเกิน ถ้าเป็นช่วงแบบว่าธรรมดามันก็ โอ้ ตากแดดก็บ่ร้อนเด้น้องอิ๋วว่า แต่เป็นหยังมีนาเมษามานี่ มันตากแดด ออกแดดนี่ร้อนมาก มันปวดหัวตุ๊บๆๆๆเลย มันเป็นแดดที่แบบร้อนมากกว่าทุกเดือนนะจ๊ะ มันเป็นฤดูเพิ่นฤดูร้อนเนาะ ปีนี้ก็ฝนมาช้ากว่าทุกปี แต่ถ้ามาน้องอิ๋วว่าอาจจะมาแรงมากเลยทีเดียว นี่ลูกใหญ่ ลูกใหญ่มาก อ่ะ คลิปนี้ก็ลาพ่อพี่น้องก่อนก็แล้วกันเด้อจ้า พ่อพี่น้องจ๋า น้องอิ๋วก็มาพูดคุยเนาะ พ่อพี่น้องจ๋า เดี๋ยวตอนบ่ายๆอีกคลิปหนึ่ง เดี๋ยวน้องอิ๋วพาพี่น้องตำบักหุ่งแซ่บๆก็แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเอาพี่ฟิล์มมานั่งกินนะจ๊ะ อ่ะนะจ๊ะ คลิปนี้น้องอิ๋วก็ลาพี่น้องก่อนก็แล้วกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้า แล้วพบกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า